พี่น้องมายามก็ เอาลงสาขึ้นเลยให้กินพร้อม
<laughs>
บ่ต้องไปหาอยู่ นำไร่นา นำทุ่งนำหยังครับ
บ่ต้องไปตลาดแล้วเข้าหลังบ้านนี่ละ
แม่นครับมัน สบายไหมครับตอนนี้
เป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตหลังบ้านไปเลยเนาะมีทุกอย่างเลย
แม่นครับ
พืชผักก็มี
อยากได้หยังก็กินครับมีผักมีหยังทุกอย่างครับ
เออ เออค่ะ
เราสามารถเฮ็ดได้อยู่ในสวนเรา
อืมแม่นแม่นแม่นสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะกสิพามาเบิ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนะคะพิกัด บ้านนาเล่าตำบลหนองไฮ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะซึ่งเจ้าของเพิ่นก็เป็นครูนะคะเพิ่นเฮ็ดฟาร์มหอยเชอรี่นี่เป็นอาชีพเสริมเนาะซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเพิ่น สังเกตว่าเพิ่นจะวางระบบไว้ดีๆนะคะ มันจะเฮ็ดให้เฮา ดูแลได้ง่ายพร้อมนะคะ เดี๋ยวเพิ่นมีวิธีการจั่งใดแล้วก็จุดเริ่มต้นเป็นจั่งใดนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของฟาร์มกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีช่องเกษตร100ปีผสมผสานนะครับ
จ้ะ
มื้อนี้ ก็ยินดีนะครับที่ช่องได้มาถ่ายทอดครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับผมนะครับ ครูรุตนะครับ วิสรุตปัจจเน สอนอยู่บ้าน โรงเรียนอนุบาลอบต.หนองแสงอำเภอวาปีเฮาเนี่ยนะครับ
อ๋ออยู่ใกล้บ้านบ่ค่ะ
ครับผม
ไอ้นี่เฮามีจุดเริ่มต้นจั่งใดค่ะจั่งได้มาเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
ตอนแรกก็คือว่าเป็นคนมักกินหอยนำล่ะครับ
อ๋อ
เป็นผู้มักหอยนำ
<laughs> อืม
ก็เลย ศึกษาแต่ละช่องต่างๆนำครับ
อืม
ก็มีความสนใจนำแหละ
เบิ่งจากช่อง YouTube เนี่ยบ่จ้ะ
แม่นครับ
เอ๊ะหอย
เอ๊ะเราเฮ็ดจั่งใดว่าจั่งสิ แม่นครับ
ค่ะจั่งใดคือได้มามักหอยเชอรี่มันมีหลายอย่างเด้หอยน่ะ
หลักๆก็คือว่า
จ้ะ
หอยเชอรี่นี่ เป็นหอยที่เลี้ยงง่ายที่สุดครับ
อืม
สำหรับที่ผมเคยเลี้ยงมาครับ สิเลี้ยงง่ายก็พวกหอยโข่งหอยปัง
อืม
หอยนาครับ
จ้ะ
แล้วการ ขยายพันธุ์เขานี่สิเร็วเร็วกว่า หอยทุกชนิด
อืม ขยายพันธุ์ได้เร็วกว่า
แม่นแม่นครับ ก็เลยมาเลี้ยงหอยเชอรี่จริงจัง
อืมเริ่มแรกก็คือบ่ได้เลี้ยงหอยอื่นเลยคือเริ่มจากหอยเชอรี่เลยแม่นบ่จ้ะ
แม่นแม่นครับ หอยเชอรี่เลยครับที่แรก
อ๋อ เริ่มเลี้ยง หลายปานใดค่ะตอนแรก
ตอนแรก เอามานำพ่ออยู่ร้อยเอ็ดครับเอามาหกคู่
อืม อ๋อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หกคู่
แม่นครับ พ่อแม่พันธุ์หกคู่
อือฮึ
ตอนแรกก็เริ่มเลี้ยงที่แรกก็คือเป็นบ่อปูนบ่อซีเมนต์
อืมค่ะบ่อซีเมนต์
บ่อซีเมนต์ เก้าบ่อครับ
ก็บ่เลย
แม่นครับ
อืม
แล้วมันก็ ขยาย ลูกออกเรื่อยๆครับ
อืมเราเอาเวลาใดมาเลี้ยงค่ะเพราะว่าเราก็ทำงานนำเนาะ
อันนี้ก็ อาศัยช่วงเลิกเรียนเรานะครับเลิกเรียน
อืม
จังหวะว่างๆของการสอน
อ๋อ
ช่วงพักเที่ยงก็จะมาดูแลแหน่ครับ
แสดงว่ามันบ่ค่อยได้ใช้เวลาในการดูแลหลายเนาะแม่นบ่
บ่ครับบ่หลายครับ
อ๋อบ่หลาย เฮ็ดอิหยังมันกับมันเนี่ยค่ะแต่ละมื้อดูแลแบบใดแหน่แต่ละมื้อ
แต่ละมื้อนี่เราก็มาเบิ่งแค่ให้อาหารมันครับแค่นี้
อ๋อมีแค่นี้เลย
<laughs> บ่ แม่นครับ
<laughs> ให้อาหารมันคือหยังแหน่จ๊ะอาหาร
แล้ว อาหารหลักๆเขาก็คือ พวกพืชน้ำครับ
อ๋อ
พืชน้ำ พวกจอกพวกแหน
อืม
เพราะว่าหนึ่ง พวกพืชน้ำมันสิบ่ให้น้ำเสียไหมครับ
อืม
น้ำสิบ่เสีย น้ำสิบ่เสียไวอะ
ก็พืชน้ำนี่เราก็คือหาตามห้วยหนองคลองบึง
หาตามแหล่งน้ำคลองบึงธรรมดาครับ
อ๋อเป็นอิหยังแหน่ค่ะผักตบอิหยังซี้ได้บ่
ตามบ้านเราเลย ได้ครับ
อ๋อแล้วแต่มีเนาะ
แม่นครับแล้วก็เสริมพวก ผักนำหัวเรานี่แหละ <laughs> นำสวน
ผักกาดผักบุ้งผักอิหยังเสร็จ
แม่นแม่นครับ
ที่เหลือกินในครัวเรือนนี่เนาะ
แม่นครับ
อ๋อเห็นมีผักตบนำแล้วก็มีเห็นมีผักสลัดมั้งนี่
สลัดนำครับแม่นครับ
เออ <laughs> ผักสลัดนำ
ต้องเอาจากที่เราปลูกเองครับ คันเป็น
ปลอดสาร
แม่นครับ
ปลอดสาร เราอันนี้คือ เวลาเราให้อาหารนี่หมายถึงว่าเราเอาผักอิหยังเสียลงไว้จั่งซี้เลย
แม่นครับ
ก็ปล่อยให้มันกินจนหมดเลยแม่นบ่
ปล่อยไว้เลยครับ
อ๋อ โอ๊ยมันก็เลี้ยงง่ายเดะล่ะเนาะ
ก็ แม่นครับ
<laughs> เลี้ยงง่ายเดะแสดงว่าคนบ่มีเวลานี่ก็เฮ็ดได้เดะนี่
ได้ครับบ่ยากครับบ่ยาก ถือว่าเป็น ผ่อนคลายคลายเครียดได้อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ หลังเลิกเรียนมาเนาะก็ย่างเบิ่งเขาเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ที่อยู่บ่อหมู่นี่จะเป็นไซส์ขนาดใดจ๊ะนี่
ตัวนี้สิเป็นไซส์50ตังค์ครับส่วนมาก
ไซส์50ตังค์ไซส์ขุนเราเนาะ
ไซส์เดือนหนึ่งครับ
อ๋อ2เดือนหนึ่ง
1 เดือนถึงเดือนครึ่ง
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
แล้วเราเพาะไข่เราเพาะอยู่นี่บ่ไอ้ที่ฟักไข่
ไข่นี่ผมสิเอาไว้ต่างหากครับ
อยู่ในบ้านเนาะ
แม่นครับ
ฟักอยู่ในบ้าน อยู่นี่ก็เป็นไส้ขุนแล้วเราเลี้ยงโดนส่ำใดค่ะถึงจั่งได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือว่าขายได้
หลังจาก ฟักหลังฟักมานี่ประมาณ2เดือนกว่าก็เริ่มไข่แล้วครับ
อ๋อ2เดือนก็เร็วเด้เนาะ เร็วอีหลี
เพราะว่าหอยเชอรี่นี่ไข่เร็วบ่เร็วหนึ่งขึ้นอยู่กับน้ำครับ
อือฮึ
สองอาหาร
อือฮึ
คันน้ำสะอาดอาหารสมบูรณ์ก็ไข่เร็วครับ
อือฮึ ไข่เร็ว
แม่นครับ
แล้วน้ำนี่จักมื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่งจ้ะนี่
ตัวนี้ผม น่าจะเป็นเดือนกว่าครับ
โอ้ เพราะว่าเห็นบางบ่อเขาแบบเห็นบางคลิปเนาะที่เราเบิ่งเนาะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอิหยังซี้แหมค่ะเปลี่ยนมีเคล็ดลับจั่งใดเพิ่น
แม่นครับ เพราะว่าหนึ่ง เชอรี่เขากินหลาย
อือฮึ
กินจุ
อือฮึ
แล้วเฮ็ดให้ขี้หลาย
อื
น้ำเสียเร็วครับ
มค่ะ
บัดนี้เราก็เลย ผมก็เลยคิดค้นวิธี
จ้ะ
การเฮ็ดน้ำวนครับ
อ๋อเฮ็ดน้ำวน
น้ำวนแม่นหลักๆสิมีสามแบบครับ
จ้ะ อือฮึ
สามบท ตัวหนึ่งสิเป็น บ่อพัก
อืม
บ่อพักแล้วก็ท่อน้ำวน
อืม
ท่อน้ำวนนะครับเราก็สิวนไปตามท่อต่างๆแล้วก็สิมี
อือฮึ
ท่อน้ำทิ้ง
ค่ะท่อน้ำทิ้ง
ท่อน้ำทิ้งครับ แล้วก็ปั๊มน้ำครับสิมีอยู่สี่อย่างครับน้ำวนแล้วตัวนี้ก็สิมี เป็นตัวน้ำล้นครับนี่
น้ำล้น
แม่นครับ คันกรณีน้ำร้อนนี่มันก็สิล้นลงไปตามท่อ
อืม แล้วก็
ลงมานี่ครับ
ลงมานี่โอ
แม่นครับ
้ สบายเลยตอนนี้บ่ต้องห่วงเลย
ครับผม แล้วข้อดีของน้ำวนก็คือว่า
อือฮึ
เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้น้ำครับ
อืม
การเพิ่มออกซิเจนให้น้ำ
น้ำมันมีการไหลเวียนอยู่ตลอดเนาะ
แม่นแม่นครับ เฮ็ดให้น้ำบ่เสียเร็ว
อ๋อนี่เป็นเค
ข้อดีเลยครับ
ล็ดลับเนาะ
แม่นครับ
เป็นเคล็ดลับเลยเพราะว่าเห็นจากหลายๆหม้องเลยเขาจะแบบโอ้7 มื้อ 5 มื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่งก็เลยว่าป๊าดมันเลี้ยงยากปานนี้บ่วะ
แม่นครับ บ่เกินนี้ครับคันหอยหลายนำ
อืม อืม
เราต้องถ่ายน้ำอีก
อืม แล้วระบบการเพิ่มน้ำล่ะค่ะก็คือสูบมันนี่ขึ้นนี่เนาะ
แม่นครับขึ้นมานี่เลยครับ
อืมแสดงว่าตั้งระบบไว้เรียบร้อยทุกอย่างเลยตัวนี้
แม่นครับ
<laughs> บ่อยู่จัก5 มื้อนี่ก็คือสบายเลย
อันนี้ผมเฮ็ดแบบว่า timer switch ครับ timer switch ก็คือว่า ตั้งระบบปิดเปิด
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอิหยังกะจ๊ะ
timer switch ครับ
timer switch อ๋อตั้งเวลา
ครับ ตัวปิดเปิดอัตโนมัติตั้งเวลา
อืม
ก็คือว่าเราตั้งเวลา30นาทีชั่วโมงหนึ่งได้
อืม
ตั้งปิดก็ได้แล้วแต่เรา
อันนี้คิดค้นเองเลยบ่นี่
แม่นครับ
โอ
เบิ่ง YouTube เอาการตั้งเวลาเอา
้ <laughs> เออก็ดีเด้เนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้สะดวกสบายเนาะบางครั้ง
อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ต้นครับทุ่งกุลา
อ๋อแล้ว
ไอเดียเพิ่น
ไอเดียเพิ่นเราก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง
แม่นครับ แม่นครับ
อืมดีเด้เนาะเพราะว่าเราก็เฮ็ดงานประจำนำเนาะการมีระบบมาช่วยนี่มันก็สิเฮ็ดให้การทำงานเรามันง่ายขึ้นเนาะค่ะแม่นๆประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ
ครับผม แม่นครับ ครับครับย่าง
เอ๊ะสังเกตว่ามีบ่อทั้งบ่อซีเมนต์แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นกระเบื้องแม่นบ่ค่ะ
ครับกระเบื้องครับ
เดี๋ยวมาเฮ็ดแบบ มันต่างกันจั่งใดค่ะเดี๋ยวช่วยอธิบายแหน่
ต่างอยู่ครับ ก็คือว่าคันเป็นบ่อปูนนี่ เราต้องลงทุนหลาย
อืม
งบประมาณเยอะ แต่ว่าคันเป็น บ่อผ้ายางจั่งซี้
อือฮึ
เราลงทุนบ่หลายครับ เพราะว่า
ค่ะ
กระเบื้องแผ่นหนึ่งเราสามารถตัดครึ่งเลย ตัดครึ่ง
อืมกระเบื้องหลังคาเรามุงหลังคาเรา
แม่นครับ เพราะว่ามัน
อ๋อแผ่นหนึ่งมาตัดครึ่ง
ครับผม
อืม
เพราะว่ามันยาวเมตร 20 เราก็ตัดครึ่งเป็น 60 เซน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ฝังลงดิน10 เซนครับ
อือฮึ
แล้วก็เอา
อ๋อโผล่ขึ้นมา50เซน
ผ้ายางเฮานี่ครับ ผ้ายางเฮามาปู
อันนี้เป็นผ้ายาง
แม่นครับ
เวลาไปซื้อนี่คือเอิ้นว่าผ้ายางนี่นะคะ
มันสิเป็น ตามร้านเกษตรทั่วไปครับมี
อ๋อมีเนาะ
แม่นครับ
อืม ก็คือใส่เลยมันต่างกันกับอันนี้บ่อันนี้สีดำ
บ่ต่างครับต่างแค่สี
บ่ต่างเนาะ แล้วแต่ไผสิมักอันใดสะดวกอันใด
แม่นครับ
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้ผมแนะนำ ก็คือว่ามันราคาถูกครับ คันผู้ที่สิเริ่มเลี้ยง
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราบ่จำเป็นต้อง เลี้ยงหอยก็ได้ครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหยังก็ได้ใส่ตัวนี้เลย
อืม แม่นสมมุติ
สิประหยัด ต้นทุนกว่า
สิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลี้ยงอิหยังก็ได้เนาะสามารถเอ๊ะแล้วไอ้สังเกตเห็นบ่อเนาะบางคนเฮ็ดบ่อใหญ่แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าบ่อจะประมาณบ่ถึงเมตรบ่ค่ะ
แม่นครับ แม่นครับบ่กว้างครับ
บ่ถึงเมตร
ประมาณ60 เซนครับ70 เซน
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งก็คือ
ค่ะ
หอยเชอรี่เขาบ่อยู่กลางบ่อ
อืม
เขาอยู่ขอบบ่อ
อืม
เราก็เลยบ่จำเป็นต้องเฮ็ดกว้าง
เปลืองพื้นที่
แม่นครับ
เอออันจั่งซี้คือใช้ประโยชน์ได้สูงสุด
แม่นครับ เพราะว่าหอยส่วนมากเขาเกาะอยู่ข้างบ่อ
เออแม่นเนาะแม่นเนาะเขาบ่อยู่กลาง
แม่นครับ
ค่ะ
เราก็เลย ลดพื้นที่ได้
อืมถือว่าเป็นไอเดีย อุ๊ยมานี่ได้ไอเดียหลายอย่างเลย <laughs> เพราะว่าบางครั้งเนาะ
อันนี้เราก็ ไปซื้อนำร้าน ของห้างครับ มาผ่าเอา ผ่าแล้วก็ยิงเอา
อ๋อ ไอ้ท่อ PVC นี่บ่จ้ะหรืออันใด
นี่ครับตัวยึดครับ
อ๋อตัวยึดอ๋อตัวยึดตัวนี้
แม่นครับ
อืมตัวยึดตัวนี้ แล้วกระเบื้องหมู่นี้เราซื้อจั่งใด
กระเบื้องนี่ก็ตามของห้างครับ
อ๋อ <laughs> ตามร้านขายของเออ
ของห้างแม่นครับ
เอาไปถามซื้อจากเพิ่น
เป็นบ่อแบบประหยัดครับอันนี้แบบนี้ผมแนะนำเลยครับ
อืม ผู้ใด
ที่
ผู้ใดเริ่มต้นเนาะน่าจะใช้แบบนี้เนาะ ประหยัด
แม่นแม่นครับประหยัดดี
ต้นทุนประหยัดต้นทุน เอ๊ะได้ยินว่ามีสระพร้อมแม่นบ่จ๊ะ
แม่นครับมีสาเลี้ยงอยู่สาพร้อมครับ
อืม มีสระพร้อมเดี๋ยวจั่งซั้นเดี๋ยวรบกวนคุณรุจพาไปเบิ่งอยู่สระหน่อยนะจ๊ะ
ครับยินดีครับ
<laughs>
มาเลยครับ
โอ้ มีไข่มันตัวนี้
ครับ
ไข่เต็มเลย
เต็มเลยครับ
อืมโอ้บ่อนี่จะเน้นเป็นหอยเชอรี่สีทองเนาะจ้ะบ่อนี้หอยเชอรี่
แม่นครับในกระชังครับ
อยู่ในกระชัง อืม อันนี้คือไอ้เฮ็ดให้น้ำตัวนี้เฮ็ดให้เพิ่มออกซิเจนให้มัน
หลักๆเฮ็ด คล้ายๆน้ำวนครับ
อืม
ให้มีออกซิเจนนำน้ำ
ออกซิเจนในน้ำ แต่ว่าข้างนอกก็เป็นหอยขมแม่นบ่จ้ะแต่อยู่ในกระชังนี่เป็นหอยเชอรี่
แม่นครับ แม่นครับสีทองครับ
อ๋อ
ข้างนอกก็จะเป็นหอยขม ปลา
ปลาโอ้บ่อเดียวได้หลายอย่าง
แม่นครับ แม่นครับ
บ่อเดียวได้หลายอย่างเลยแต่ว่าไข่เนาะ ก็คือปล่อยให้มันฟักในนี่เลยแม่นบ่
ฝักในนี่เลยครับ
อ๋อบ่ได้เก็บฟักเนาะคือ
แบบธรรมชาติเลย
แบบธรรมชาติเลย
แม่นครับ
อืม อันนี้หอยเชอรี่
เชอรี่ดำครับเชอรี่
หอยเชอรี่
พื้นบ้าน
<laughs> หอยเชอรี่พื้นบ้าน มีหลายแบบผสมกัน
แม่นครับ
โอ้หลายหลาย
สองบ่อนี่ก็สิเป็น ปลาเข็งครับ ปลาเข็งชุมพร
อ๋อ ปลาเข็ง
แม่นครับ
อ๋อ
สองบ่อนี่ครับ
อ๋อแต่ว่าบ่ได้ออกไว้ข้างนอกเนาะไว้ในนี่กระชัง
แม่นครับเอาไว้ในนี่ครับ
เป็นหยังคือบ่ได้ปล่อยค่ะมันจังได
หนึ่งก็คือเวลามันในคันเฮากินนี่เฮาก็เอาได้ง่ายไหมครับ
อืมจับง่ายเนาะบ่ต้องมาอันนี้เนาะ
แม่นครับ จับง่ายครับ
กระช้อนตักเลย
ก็เลยเลี้ยงในกระชังเลย
อ่า
สะดวกดี
สะดวกดี กับบูรณาการกันได้เนาะสาหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
อ๋ออันนี้น้ำเพิ่มน้ำ
เฮ็ดแบบผสมผสานเลยครับ
เออเพิ่นก็ไอเดียเนาะจ้ะคันผู้ใดสนใจก็ลองไปเบิ่งนะคะเพราะว่า ในบ่อหนึ่งเนี่ยเนาะเลี้ยงทั้งนี้ทั้งปลาแล้วก็หอยหลากหลายหลากหลายอย่างแล้วก็ส่วนมากก็เลี้ยงเป็นแบบธรรมชาติเนาะ
แม่นครับมีหลายอย่างครับ ครับธรรมชาติเน้นธรรมชาติครับ
ธรรมชาติ โอ้น่าสนใจเลยค่ะน่าสนใจ บ่อข้างเทิงนี่ก็คือกันแม่นบ่จ้ะ
คือกันครับ
อ๋อ
คือกันเลย
อืม โอ้ยเนาะเป็นตาสะออนเนาะบ่อึดอยู่อึดกิน จะกินหยัง
สุแนวเทิงดินครับกินได้ทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> สโลแกน
กินได้ทุกอย่าง <laughs>
เพราะว่าตอนนี้เกษตร
ต้นกล้วยกันหลาย
มันยั่งยืน ตอนนี้ครับมันเฮ็ดให้เรา ลืมตาอ้าปากได้ครับ
อ
ก็อืยากให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
ม
มาลองเบิ่งครับเพราะว่าเกษตรมีหลายสาขาครับบ่ว่า สิเป็นพืชเป็นผักเป็นสวน หลายอย่าง เพราะว่าหนึ่งเรา ต้องใช้เวลากับการเกษตร
ใจร้อนบ่ได้เนาะ
แม่นครับ เฮ็ดลงปุ๊บปั๊บบ่ได้ เราก็ต้องใช้เวลาจักหน่อย พี่น้องมายามก็ เอาลงสาขึ้นเลยให้กินพร้อม
<laughs>
<laughs> บ่ต้องไปหาอยู่ นำไร่นานำทุ่งนำหยังครับ
บ่ต้องไปตลาดแล้วเข้าหลังบ้านนี่ละ
แม่นครับมันสบายไหมครับตอนนี้
เป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตหลังบ้านไปเลยเนาะมีทุกอย่างเลย
แม่นครับ
พืชผักก็มี
อยากได้หยังก็กินครับมีผักมีหยังทุกอย่างครับ
เออ เออค่ะ
เราสามารถเฮ็ดได้อยู่ในสวนเรา
อืมแม่นแม่นแม่น เอาวันนี้อยากให้ฝากถึงหลายๆคนนะคะที่อยากจะเริ่มเฮ็ดแต่ว่ายังลงมือบ่ได้จักเทื่อค่ะมีแต่กลัวโน่นกลัวนั่นกลัวนี่นะคะก็อยากให้ครูรุจ บอกแนวคิดนะว่าเอ๊ะเฮ็ดจั่งใดเราจึงสิสามารถเริ่มต้นได้แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็มีช่องทางต่อยอดไปจั่งใดแหน่ค่ะ
ครับผมครับ ตอนแรก เริ่มแรกก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่สนใจ บ่ว่าสิเป็นเชอรี่ครับหรือว่าหอยหยังก็ได้ ให้เราค่อยๆศึกษาไปก่อน เพราะว่า การศึกษานี่มันหลายๆรูปแบบนะครับทั้งทางออนไลน์ทางปราชญ์ชาวบ้านก็มี ให้เราศึกษาไปก่อนว่า การวิธีการขั้นตอน การเลี้ยงหรือว่าการขยายพันธุ์เขาจั่งใด
อือฮึ
เพราะว่าคันเรารู้การวงจรชีวิตเขานะครับ สิเฮ็ดให้เราเลี้ยงง่าย
แม่นอยู่ค่ะเราต้องเข้าใจเขาคือว่าแหละเนาะ
แม่นครับเข้าใจเขา แล้วการต่อยอดมันก็สิง่ายขึ้นไหมครับ
ค่ะแล้วยิ่งทุกมื้อนี้มีตลาดออนไลน์เนาะ
แม่นครับ เฉพาะออนไลน์ครับถือว่าสำคัญมากครับตอนนี้
อือฮึ
เพราะว่าเราไปไสมาไสก็มีแต่กดมือถือ
ซุมื้อนี้สั่งอิหยังก็อยู่ในมือถือหมด
แม่นแม่นครับ
ค่ะ
อยากให้ พ่อแม่พี่น้องครับที่สนใจก็คือว่า ให้เขามีใจรักก่อนครับ เพราะว่าคันมีใจรักเรา เฮ็ดหยังก็ตาม มันต้องสำเร็จในภายภาคหน้าครับผมว่า
แม่นอยู่ค่ะถ้าใจบ่รักเฮ็ดไปตามกระแสแป๊บหนึ่งก็ท้อ
แม่นแม่นครับ
อ้าวมันคือตายเอ้ามันคือบ่ขยายเอ้าสิไปขายไสเนาะค่ะมีแต่ความคิดที่แบบ ไอ้นั่นเนาะแต่เราเริ่มจากใจรักนี่เราจะมีความพยายามเนาะอยากศึกษาอยากเบิ่งอยากอิหยัง
แม่นครับ คันเลี้ยงแล้วเห็นตายแน่ก็ท้อไปไหมครับประมาณนี้
<laughs> สิ่งมีชีวิตเนาะมันก็มีตายเป็นเรื่องปกตินะคะ
แม่นครับธรรมชาติครับธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขา ค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะคะได้ไอเดียหลายๆอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดบ่อนะคะทั้งบ่อซีเมนต์แล้วก็ บ่อผ้าเนาะบ่อผ้าตรงนั้นแล้วก็มาบ่อธรรมชาติซึ่งเลี้ยงผสมผสานกันหลากหลายอย่าง
ธรรมชาติครับ สามระบบ
<laughs> หลากหลายอย่างแล้วก็รอบๆบ่อนี่ก็มีต้นกล้วยต้นพืชผักนะคะถือว่าเป็นเกษตรผสมผสานที่ลงตัว
แม่นครับหลายอย่างครับ
หรือว่าเป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตหลังบ้าน
<laughs> ซุปเปอร์มาร์เก็ตหลังบ้าน
<laughs> ซุปเปอร์มาร์เก็ตหลังบ้านเข้ามานี่ก็คือบ่อึดแนวอยู่แนวกินเนาะ
แม่นครับพี่นางครับ
อึดแนวอยู่แนวกินค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเริ่มต้นเนาะอย่างที่ครูรุดว่าเริ่มต้นจาก น้อยๆก่อน
น้อยๆก่อนครับแม่นครับ
น้อยๆก่อนจากบ่อ จากหอยอาจจะ หาคู่10คู่เลี้ยงจากบ่อสองบ่อก่อนนะคะค่อยๆเบิ่งศึกษานิสัยใจคอมันก่อนว่าเป็นจั่งใด
บ่หลายครับแม่นครับ แม่นครับ
แล้วค่อยต่อยอดถ้าอันนี้อยากเสริมอย่างหนึ่งว่า ถ้าผู้ใดบ่ฮู้ว่าตลาดนี่มันไปได้ไกลส่ำใดลองเข้ากลุ่มหอยเชอรี่เด้อค่ะ
เชอรี่ครับผม
แม่นบ่คนนี่อยู่เป็นแสน
แม่นครับ
<laughs> มีการซื้อขายกันนี่แบบ คือเยอะมากเลยนะคะแต่ละมื้อนี่แล้วก็มีคนเริ่มเลี้ยงหลายแล้วก็มีคนสนใจหลายเนาะ
การแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนนั่นก็มีครับหลายครับ
อืม
ผู้ที่ว่าบ่ทันได้เคยเลี้ยง มือใหม่จังซี่ครับให้เขาไปเบิ่งได้ครับในกลุ่ม เพราะว่าในกลุ่มมันสิมีการ อิหยังก็ดูแล
อืม
การ แลกเปลี่ยนกันครับ ตลอด
แม่นๆ อยู่ได้หลายคนก็มีไอเดียมาแชร์กันเนาะอยู่ในกลุ่มนะคะก่อนถ้ายังทันได้กล้าเนาะค่ะก็เข้ากลุ่มก็ยังครูรุจว่าเข้าไปเบิ่งในกลุ่มก่อนว่าเขามีวิธีเลี้ยงกันจั่งใดแต่ละคนนะคะกลุ่มหอยเชอรี่สีทองค่ะ
แม่นแม่นครับ ครับผม
มีเป็นสิบเป็นร้อยกลุ่มเลยลองเข้าไปเบิ่งนะคะลองเลือกยอดสมาชิกหลายๆจักหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะเลือกสมาชิกเข้าไปเบิ่งก่อนก็ได้ค่อยตัดสินใจเนาะเดี๋ยวมาฮอดฟาร์มแล้วเนาะก็อยากให้ครูรุจได้อธิบายให้เบิ่งแหน่ว่าหอยแต่ละรุ่นแต่ละอายุนี่มันมีขนาด
ครับผม มีหลายขนาดครับ
มีหลายขนาดบ่ค่ะอยากให้ครูรุจอธิบายให้เบิ่งหน่อยค่ะว่า
ครับผมมาเบิ่งเลยครับ ตัวนี้ก็สิเป็นรุ่นเดือนหนึ่งนะครับนี่ เดือนหนึ่ง
ประมาณนิ้วก้อย
ประมาณนิ้วก้อยครับเดือนหนึ่ง
นิ้วก้อยเดือนนี้ เดือนนี้กินอิหยังนะคะปล่อยธรรมชาติคือกัน
ตอนนี้จะเป็น เพื่อพืชน้ำครับส่วนมาก
พืชน้ำเนาะ
อาหารเขาเลยครับหลักๆตัวนี้ก็สิเข้า2
อือฮึ
เดือนครับ
2 เดือนแล้ว
2 เดือนประมาณเดือนห้าครับ
อือฮึ
ตัวนี้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
โอ้ใส่ใหญ่เลย
ใส่ง่ายครับตัวนี้
กำปั้น <laughs>
แล้วเพศเขา
เพศ
วิธีเบิ่งเพศนะครับ คันเป็นตัวน้อย ตัวน้อยเราเบิ่งก้นเอานะครับ
จ้ะ
เบิ่งก้นหอย
แต่เราไปซื้อเนาะ
แม่นครับ คันเป็นก้น บ่ดำนะครับสิเป็น
อือฮึ
ตัวผู้ครับ
อ๋อแบบนี้ตัวผู้
แม่นครับ คันก้นออกสีดำ สิเป็นตัวเมียครับ
ก้นตรงนี้เนาะ
ตรงตูดครับแม่นครับ
ตรงตูดนี่เนาะสีดำตัวเมีย
ครับกรณีเราเบิ่งเพศนะครับ
จ้ะ
แล้ววิธีที่สองที่เราเบิ่งเพศก็คือฝาครับ
อือฮึ
ดูฝา
อือฮึ
คันเป็นฝาเรียบ
อืม
ฝาเรียบเหมือนจานนะครับเราบายเบิ่ง
อืม
คันเรียบเลยก็สิเป็นตัวแม่ครับ
บายแบบบ่สะดุด
แม่นครับบ่สะดุดเลย
สิเป็นตัวเมีย
ตัวเมีย คันตัวผู้สิเป็น ตัวตรงกลางสิเป็นร่องครับแต่ว่าตัวขอบสิเป็น
อืม
มันสินูนขึ้นแล้วเราก็หักขึ้นครับ
อ๋อมันคว่ำมันคว่ำลง
ครับผม
อ๋อบอกง่ายๆว่าตรงกลางตรงเนี้ย
ขรุขระ ขรุขระครับ
มันจะเป็นร่องตรงนี้
แม่นครับ
แล้วมันจะขรุขระมันบ่เรียบเหมือนตัวเมียเนาะ
แม่นแม่นครับ
เราสัมผัส
สัมผัสได้ครับ
ด้วยมือได้
แม่นครับ
อืม โอ้เนื้ออิ่มเนื้ออิ่มมากเลย
อ้วนครับ <laughs> อ้วน
เออจนปิดฝาบ่ลงอ่ะ
ฝาบ่ลงครับ
ปิดฝาบ่ลงนี่แหละค่ะเนื้อมันงามอีหลีเนาะงามอีหลีเด้
เพราะว่ารุ่นนี้เราก็สามารถ รับประทานได้ครับกินได้รุ่นนี้พอดี
อืม แต่เริ่มแต่รุ่นนี้เนาะ
แม่นครับ3 เดือนขึ้นไป
3 เดือนขึ้นไปเริ่มกินได้แล้ว
กินได้ แม่นครับ
ขนาดประมาณยังก็โอ้
เบิ่งครับอ้วน อ้วน
อ้วนคักเนาะ พุ่นน่ะ โอ้นี่เด้อค่ะถ้าผู้ใดไปเลือกซื้อเนาะจะได้รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียเบิ่งจั่งใด
ครับ วิธี เบิ่งเพศเขาครับวิธีเบิ่ง
อืม อันนี้ครูรุจก็ส่งทางออนไลน์คือกันเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ใช้วิธีหยังก็จำศีลติเขาว่า
คันเป็นพ่อแม่พันธุ์สิเป็นจำศีลครับจำศีลก่อนส่ง
จำศีลก่อนส่งเพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงเรื่องอันนี้เนาะ
แม่นครับ ครับคันตายในระหว่างส่งเราก็มีเคลมฟรีครับ
มีเคลมฟรี
<laughs> เคลมฟรี
แล้วผู้เอาไปนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดคะสมมุติว่าแกะกล่องพัสดุออกมานี่ก่อนปล่อยลงบ่อนี่หรือปล่อยได้เลย
ตัวนี้เราสิมี เป็นโน้ตด้วยครับโน้ตบอกว่าการคายจำศีลจั่งใดในกล่องครับมีพร้อม
อืม อ๋อมีบอกในกล่องเรียบร้อยนะคะ
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องก่อนสิลงต้องเบิ่งวิธีกันก่อนดีๆ
แม่นครับ
<laughs> เบิ่งวิธี
ต้องเบิ่งในกล่องนะครับสิมีกระดาษอยู่ครับ
ต้องเบิ่งในกล่องก่อนสิมีกระดาษอยู่เนาะค่ะ
แม่นครับ เคล็ดลับ
เคล็ดลับให้เรียบร้อย
แม่นครับ
รอดแน่นอน <laughs> ค่ะจั่งใดก็มื้อนี้นะคะก็ได้ความรู้หลายเลยนะคะบ่ว่าจะเป็นทั้งวิธีการเฮ็ดบ่อระบบน้ำนะคะแล้วก็การเลี้ยงแบบผสมผสานที่อยู่บ่อนะคะก็ขอขอบคุณนะคะครูรุจเนาะที่ได้เสียสละเวลาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน
ยินดีครับผมแลกเปลี่ยนกันครับ <laughs> แม่นครับ
ในมื้อนี้นะคะ ก็ได้หลายอย่างอยู่ค่ะที่ต้องเอาไปปรับปรุงในของเจ้าของคือกัน <laughs> ค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับ ครับผม